ไม่ได้ครับ <laughs> แต่ว่าต้นช่วงกันเลยครับ แหม ดูครับ เดี๋ยวผมดู ผมคุยกับเพื่อน นี่ใช่ไหม ผมก็จะชวนมันแคสเกม เดี๋ยวบอกพูดไม่เก่ง แต่รักหมดใจครับ ไม่ได้ครับ เราต้องเอามาประจานลง YouTube ครับ ไม่เป็นไร แล้วเราเราต้องเป็นการบอกด้วยว่า กูอัดเรียบร้อยแล้ว <laughs> อัด เรียบร้อยแล้ว <laughs> พร้อมประจาน <laughs> โหลดอะไรวะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขอจุดแป๊บนึง คุณดูครับคุณดู เฮ้ยเฮ้ยพูดเล่นก็ได้ ไม่ได้ครับ ไม่เล่นแล้วครับ <laughs> ไม่เล่นแล้วครับ ไม่เล่นแล้วครับ อัดแล้ว โอ้สวยแล้ว คุณคือผู้โชคดีนะครับ ได้ได้เป็นแขกออกกล้องครับ ลงเป็นลง YouTube แน่นอน หาเรื่องหาเรื่องครับ เปล่าครับ เปล่า อ๋องั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ไม่ได้ครับ เราต้องบอกตรงๆกับว่า เราต้องบอกกับเขาไปว่าจะเอาลง YouTube จริงๆนะครับ เสร็จครับ เสร็จจริงๆ บัง มีการขู่ครับขู่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดู เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ครับ แน่ ได้ ได้ครับได้ แต่ไม่รับปากนะครับ <laughs> ได้ครับได้ โอ้ยมีบอกอย่าเลอะเทอะครับไม่เลอะเทอะครับ <laughs> ไม่เลอะเทอะ ไม่เทอะเทอะแน่นอน ไม่เลอะเทอะ เอ้าลืมพิมพ์ลืมพิมพ์ได้ครับ แน่นอนครับ แน่นอน แน่นอน แน่นอนอ่ะ <laughs> ว่าว่าเราไร้สาระมา <laughs> หลายนาทีแล้วครับ เราไปเล่นเกมกันดีกว่า อ่ะ หลังจากที่ไร้สาระไปหลายนาทีในช่วงต้นก็ตอนนี้มาถึง มาถึงช่วงโอ๊ย ไม่ช็อต โอ้ยขอโทษทีครับ อยู่ในช่วงไร้สาระกับนายเดียนะครับ ตกลงคลิปกูมีสาระไหมครับวันนี้ มา ลงไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า อยู่ในช่วงไร้สาระกับนายเดียนะครับ สาม อ่ะสี่ออกไพ่ไปครับ ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> โอ้ยแม่งลงกันตึม แม่งฆ่ามาหน่อยหนึ่ง โอ้ย เอ็ดไม่มีเอ็ดมีใบเดียวสองไม่มีเลยอยู่ที่ไข่วะอย่าให้กูรู้นะ อย่าให้กูรู้นะ อืม ผ่านครับลงไป เก่งลงไปเลยมันเก่งเหรอ แม่งตัดกูแก อันนี้มีไพ่ตองสองปะวะครับ กูผ่านแป๊บ ดูแล้วลักษณะไม่น่าไว้ใจครับอืม แล้วเขาจะลงอะไรครับโหเล่นคู่ โอ้ผ่านครับ อันนี้ไม่ไม่ต้องเตรียมเลยครับ โหแม่งเล่นคู่ สนุกสนานเฮฮา โอ้โหไอเนี้ยคิงครับ สี่ใบที่เหลือนี่คืออะไรครับสี่เก็บไว้ทำมะเขืออะไรครับ ในเวลากูออกไพ่แล้วครับ อันนี้มีไพ่สูงแน่เลยครับ กูว่าแล้วครับโอ้กูเดาเลยไม่เคยผิด แม่งมีตองสองจริงด้วยครับ ดูครับ เขามีตองหรือเปล่า อ่ะเสร็จกู แวบ ชิบหายครับไม่ได้ดู กูเลยได้เป็นสลับสมใจกูแล้วไงตานี้ชิบหายแล้ว เอาสิครับ เอาชิบหายแล้วครับกูชิบหายแล้ว มีคู่หรือมีเดียว เกือบครับเราเกือบไปเกือบตาย โอ้สี่ห้าหกเจ็ด ไพ่แม่งเรียงสวยมาก เหี้ย กูไม่เล่นทักซัดมาสเตตฝัดอะไรตอนนี้โอ้เลย เฮ้ยผ่านครับ ไม่มีไพ่ให้ลง ทำไมสลับมึงลงสิบวะสลับมึงลงสูงจัง เชี่ย สลาฟมึงลงอะไรมึงลงดีๆนะเฮ้ย เห็นใจกูบ้าง โอ้ยโอ้ยคิงคิงคิง เชี่ย โอ้ แม่งโหดสัตว์ ออกไพ่ด่วนครับ ต้องบอกว่ากูทิ้งไพ่ด่วน ผ่านก็ได้ครับ หูยเฮียเหลือสามใบ โอ้ กูแพ้ โห กูเหลือพันเดียว เหลือพันเดียวครับ ทำไงครับอ๋อกดผิด ชิบหายแล้ว โทษครับ โอ้ กูกลับล็อบบี้แล้วครับ เหลือพันเดียว ตาที่แล้วได้มาสามหมื่นครับ ไม่ได้ตายแล้วคลิปที่แล้วได้มาสามหมื่น คลิปนี้กูหายไปสามหมื่นหมดตัว กูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ อีสัตว์เอ้ย